สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบช่องอาทิตย์บอลเต็งอีกครั้งนะครับ และก็เช่นเคยครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระประจำวันนี้เนี่ยไปดูผลประกอบการของเมื่อวานสักนิดนึงครับ เมื่อวานให้ไปเจ็ดคู่เข้ามาสี่ตายไปสามครับสามคู่ที่ตายก็มีลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตันแค่ สองหนึ่ง เชลซีชนะลินคอนซิตี้แค่ สองหนึ่ง แล้วก็แอตเลติกบิลเบาเสมอคิโรนา หนึ่งหนึ่ง ครับ ส่วนสี่คู่ที่เข้าก็มีวูฟแฮมตันชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ เรอัลมาดริดชนะเลบานเต้ สี่หนึ่ง วิสเซลโกเบอัดโตเกียวเวอร์ดี้ สี่ศูนย์ แล้วก็คาวาซากิฟรอนตาเล่ชนะโชนันเบลมาเร่ไป สองหนึ่ง ครับ ยังไงวันนี้เรามาลุ้นต่อครับ แล้วก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับทีเด็ดจากทางช่องของเราสักนิดนะครับ นั่นก็คือทุกคนสามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันได้แบบฟรีๆที่แอดอาทิตย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดได้เลยครับ ย้ำอีกครั้งครับว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ และวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเนี่ยเราก็มีเกมที่น่าสนใจมาฝากทุกคน เจ็ด คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียน หนึ่ง คู่ยูโรปาลีก สาม คู่ แล้วก็คาราบาวคัพอีก สาม คู่ครับ เราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนกันก่อนก็เลยครับ เป็นการพบกันระหว่าง สอง ทีมจากไทยลีก นั่นก็คือ The Rabbit บี จี ปทุมยูไนเต็ด จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแชมป์เก่าอย่างปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคู่นี้เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งหมด หก ทีมด้วยกันครับ นอกจาก บี จี กับบุรีรัมย์แล้วเนี่ย ก็จะมีแทมเปเนสโรเวอร์สโมสรจากสิงคโปร์ เซลังงอจากมาเลเซีย ของอันฮานอยของเวียดนาม แล้วก็ไดนามิกเฮิร์บเซบูจากฟิลิปปินส์ครับ โดย บี จี กับบุรีรัมย์เนี่ยต่างก็แข่งมาแล้ว หนึ่ง นัด นัดแรกเนี่ย บี จี เปิดบ้านเฉือนชนะของอันฮานอยจากเวียดนามได้แบบหวุดหวิด สอง ประตูต่อหนึ่ง จากการเหมาคนเดียว สอง ประตูของเจ้าเจชนาธิปสงกระสินเก็บไป สาม คะแนนครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมแรกเนี่ยเปิดบ้านเสมอเซลังงอสโมสรจากมาเลเซียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เก็บไป หนึ่ง คะแนนครับ ส่วนผลงานในไทยลีกตอนนี้ บี จี แข่งมาแล้ว ห้า นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดยิงได้ หก ประตูเสีย หก ประตูเก็บไป เจ็ด คะแนนอยู่ที่ หก ครับ ส่วนบุรีรัมย์ผลงานในไทยลีกตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงครับ จากการแข่ง ห้า นัดชนะรวด ยิงไป สิบสี่ ประตูเสีย ห้า ประตูเก็บไป สิบห้า คะแนนเต็มครับ คู่นี้เจอกัน สิบ ครั้งหลังสุดเนี่ย บี จี ชนะบุรีรัมย์แค่นัดเดียวเท่านั้นที่เหลือเป็นบุรีรัมย์ชนะ หก นัดเสมอกัน สาม นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยบุรีรัมย์ก็เอาชนะ บี จี ได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมรายการเนี่ย บี จี ชนะ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุด บี จี เพิ่งจะบุกไปแพ้เชียงรายในเกมลีกมา ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย บี จี ทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน สี่ นัดเท่ากันครับ ฝากฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบ นัดหลังรวมรายการไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะ แปด นัดเสมอ สอง นัด ห้า นัดหลังเนี่ยปราสาทสายฟ้าชนะรวดเลยครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดในเกมลีกมา สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยปราสาทสายฟ้าทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน ห้า นัดครับ ไปดูเงื่อนไขทางธุรกิจกันบ้างครับ เกมนี้ให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดเจ็ดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่เหมือนกันนะครับ คือนอกจากเรื่องของฟอร์มฤดูกาลนี้ที่บุรีรัมย์ทำได้ดีกว่า บี จี แล้วเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกว่า บี จี เปรียบเสมือนเรือที่กำลังรั่วครับ เพราะว่าประธานสโมสรอย่างคุณปวินพิลมภักดีเนี่ยเพิ่งจะลาออกจากตำแหน่งนั่นเองครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยบุรีรัมย์ค่อนข้างจะเหนือกว่า บี จี ครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้ปราสาทสายฟ้าจะบุกไปเยือนถิ่นกระต่ายแก้ว แต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจากการสอบถาม เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้บุรีรัมย์ชนะ บี จี สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่บุรีรัมย์จะชนะเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน บี จี โอกาสชนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปขุนพลสระกราวยาวไปครับผม คู่ที่สองไปกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบลีกเฟสกันครับ midtjylland สโมสรของเดนมาร์กจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสตรวมกราสจากออสเตรียคู่นี้เตะกันเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ โดยผลงานในลีกเดนมาร์กตอนนี้ midtjylland เป็นรองจ่าฝูงครับ จากการแข่ง เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้แค่นัดเดียวเก็บไป สิบแปด คะแนน ส่วนสตรวมกราสผลงานในลีกออสเตรียก็เป็นรองจ่าฝูงเช่นเดียวกันครับ จากการแข่ง หก นัดชนะ สี่ นัดแพ้ สอง นัดเก็บไป สิบสอง คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เจอกันมา สี่ นัดเนี่ยผลัดกันแพ้ชนะฝั่งละ สอง นัด นัดล่าสุดเจอกันในเกมอุ่นเครื่องเมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยเป็นสตรวมกราสที่เอาชนะ midtjylland ได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงานสิบนัดหลังรวมรายการเนี่ย midtjylland ชนะ แปด นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะวีบอกในเกมลีกไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ย midtjylland ทำกำไรไป แปด นัดขาดทุน สอง นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนจากออสเตรียอย่างสตรวมกราสสิบนัดหลังรวมรายการเนี่ยชนะ หก นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดสตรวมกราสเพิ่งจะบุกไปเอาชนะอาเบซันบวกในเกมลีกมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยสตรวมกราสทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน ห้า นัดเท่ากันครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้ midtjylland เจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สาม ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ สามจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของสตรวมกราสอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นประสบการณ์บนเวทียุโรปรวมถึงผลงานที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าสตรวมกราสไม่ได้เป็นรอง midtjylland เลยครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้สตรวมกราสจะบุกไปเยือน midtjylland แต่ส่วนตัวเชื่อว่าพวกเขาสู้ได้ไม่น่าจะแพ้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้ midtjylland ชนะสตรอมกราส สองหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่ midtjylland เจ้าบ้านจะชนะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสตรอมกราสโอกาสชนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินขอเห็นแย้งกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันแต่พ้องต้องกันเรื่องของสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าไปสตรอมกราสไม่น่าพลาดแต้มครับผม คู่ต่อมาเรอัลเบติสสโมสรของสเปนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์จากอังกฤษคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ โดยผลงานในลาลีกาสเปนตอนนี้เรอัลเบติสอยู่ที่ เจ็ด ครับ แข่ง หก นัดชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง นัดเก็บไป เก้า คะแนน ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้อยู่ที่ สิบห้า ครับ จากการแข่ง ห้า นัดชนะแค่นัดเดียวเสมอ สอง นัดแพ้ไป สอง นัดเก็บไป ห้า คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ยเป็นเรอัลเบติสที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยเรอัลเบติสชนะ สาม นัดเสมอ สี่ นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเบติสเพิ่งจะเปิดบ้านอัดเรอัลโซเซียดัดในเกมลีกไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเรอัลเบติสทำกำไรไป สาม นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากอังกฤษอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์สิบนัดหลังรวมรายการเนี่ยชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นก็เกมที่เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดในนัดเปิดฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป สามหนึ่ง นั่นเองครับ ที่เหลือ เก้า นัดฟอเรสต์เสมอ ห้า นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอเบอร์ลี่ในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจสิบนัดที่ว่าเนี่ยเจ้าป่าทำกำไรไป สอง นัดขาดทุน แปด นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอและน่าจะไหลไปให้เบติสเจ้าบ้านต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า และน่าจะไหลขึ้นไปที่ สองจุดเจ็ดห้า ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยขออยู่ฝั่งเบติสดีกว่าครับ โอเคแล้วว่าฤดูกาลนี้เรอัลเบติสเนี่ยอาจจะออกตัวได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าในลีกแข่งมา หก นัดเนี่ยพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ ในขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ฤดูกาลนี้แข่งมา หก นัดรวมทุกรายการชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นแถม สี่ นัดหลังเนี่ยพวกเขาแพ้ไปถึง สาม นัดด้วยกันครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้แถมเบติสได้เล่นในบ้านเนี่ยเชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะผู้มาเยือนจากอังกฤษอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้เรอัลเบติสชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่เรอัลเบติสเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์โอกาสชนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ในเรื่องของผลการแข่งขันนะครับ แต่มองว่าเกมนี้สกอร์น่าจะพอให้ไปสูง ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่เรอัลเบติสพิชิตเจ้าป่าครับผม คู่ที่สี่นี้สโมสรของฝรั่งเศสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ โดยผลงานในลีกเอิงฝรั่งเศสตอนนี้นิสอยู่ที่ สิบสอง ครับ จากการแข่ง ห้า นัดชนะ สอง นัดแพ้ไป สาม นัดเก็บไป หก คะแนน ส่วนโรม่าผลงานในเซเรียอาอิตาลีตอนนี้อยู่ที่ สี่ ครับ แข่ง สี่ นัดชนะ สาม แพ้ หนึ่ง เก็บไป เก้า คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งในเกมอุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังชมทรายการเนี่ยนิสชนะ สี่ นัดแพ้ไป หก นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถูกแบรสอัดในเกมลีกมา สี่ ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยนิสทำกำไรไป สี่ นัดขาดทุน หก นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนจากอิตาลีอย่างโรม่า สิบ นัดหลังสุดรายการเนี่ยชนะ เจ็ด นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดโรม่าเพิ่งจะบุกไปเฉือนชนะลาซิโอในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยโรม่าทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สาม นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ออกมาที่ราคาเสมอและน่าจะไหลไปให้โรม่าทีมเยือนต่อ ศูนย์จุดสองห้า ปปลาตากลมครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สองจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่น่ารักน่าลุ้นสำหรับแฟนบอลของโรม่าอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานฤดูกาลนี้ต้องบอกว่านิสเจ้าบ้านเนี่ยผลงานไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ คือฤดูกาลนี้เนี่ยนิสแข่งมา เจ็ด นัดรวมทุรายการชนะแค่ สอง นัดแพ้ไปถึง ห้า นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปถูกแบรสอัดในเกมลีกมาถึง สี่หนึ่ง ครับ ในขณะที่โรม่าฤดูกาลนี้แข่งมา สี่ นัดเป็นเกมลีกทั้ง สี่ นัด ซึ่งโรม่าชนะไปถึง สาม นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเฉือนชนะลาซิโอมา หนึ่งศูนย์ ครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าด้วยสภาพความพร้อมและฟอร์มแบบนี้ถึงแม้ว่าโรม่าจะบุกไปเยือนนิสแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ครับ ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่ามุดต่ำอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้โรม่าชนะนิส หนึ่งศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่นิสเจ้าบ้านจะชนะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนโรม่าโอกาสชนะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ต่ำครับ ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าไปโรม่าได้สมราเฮฮาแน่นอนครับผม คู่ต่อมาไปกันที่ฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพรอบที่ สาม กันครับ ไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมรับการมาเยือนของดอนคาสเตอร์โรเวอร์สโมสรจากลีกวัน คู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้อยู่ที่ สาม ครับ จากการแข่ง ห้า นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดเก็บไป สิบ คะแนน ส่วนดอนคาสเตอร์โรเวอร์สผลงานในลีกวันตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ เจ็ด ครับ จากการแข่ง เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดเก็บไป สิบหก คะแนนครับ ที่ผ่านมาคู่นี้เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งก็คือเจอกันในรายการนี้เมื่อปี สองพันเก้า โน่นเลยครับ ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเป็นสเปอร์ที่บุกไปถล่มดอนคาสเตอร์โรเวอร์สได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยสเปอร์ชนะ ห้า นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมอไบรตันในเกมลีกมา สอง ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยสเปอร์ทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สอง นัดครับ ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างดอนคาสเตอร์โรเวอร์สิบ นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยชนะ หก นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดดอนคาสเตอร์โรเวอร์สเพิ่งจะแพ้วิมเบิลดันในเกมลีกคาบ้านไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยดอนคาสเตอร์โรเวอร์สทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน สี่ นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้สเปอร์เจ้าบ้านต่อ สอง ลูกและน่าจะไหลขึ้นไปที่ สองจุดสองห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สามจุดสองห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งสเปอร์ดีกว่าครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงฟอร์มที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสเปอร์เหนือกว่าดอนคาสเตอร์โรเวอร์สทุกช่องทางครับส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้สเปอร์ได้เล่นในบ้านเนี่ยน่าจะเอาชนะดอนคาสเตอร์โรเวอร์สได้ไม่ยากครับสองเม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสามเพื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานโดยรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้สเปอร์ชนะดอนคาสเตอร์โรเวอร์ส สามศูนย์ หรือไม่ก็ สี่ศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่สเปอร์จะชนะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนดอนคาสเตอร์โรเวอร์สโอกาสชนะแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าอยู่ไก่เดทองฉลองชัยในบ้านครับผม คู่ต่อมาฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์สโมสรจากลีกวันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้เตะกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับ ผลงานของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ในลีกวันเนี่ยตอนนี้แข่งมาแล้ว เก้า นัดชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดเก็บไป สิบหก คะแนนอยู่ที่ ห้า ครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้อยู่ที่ เก้า ครับ แข่ง ห้า นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดเก็บไป เจ็ด คะแนนครับ คู่นี้เจอกัน หก ครั้งหลังสุดเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับ เป็นซิตี้ที่เอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปถึง ห้า นัด นัดล่าสุดเจอกันในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เปิดบ้านอัดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมทุกรายการเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ชนะ สี่ นัดเสมอ สาม นัดแพ้ไป สาม นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอเบอร์ตันอัลเบียนในเกมลีกไปแบบไร้สกอร์ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทำกำไรไป ห้า นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบ นัดหลังสุดรวมรายการเนี่ยชนะ หก นัดเสมอ สอง นัดแพ้ไป สอง นัด นัดล่าสุดเพิ่งจะบุกไปเสมออาร์เซนอลในเกมลีกมา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยเรือใบสีฟ้าทำกำไรไป เจ็ด นัดขาดทุน สาม นัดครับ ส่วนเงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนต่อ สองจุดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ สอง ลูกครับ ขณะที่สกอร์สูงเนี่ยตั้งไว้ที่ สามจุดห้า และน่าจะไหลลงมาที่ สามจุดสองห้า ยังไงก็อย่าลืมเช็คราคาหน้างานอีกทีนะครับ ซึ่งถ้าสนนราคาออกมาประมาณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูงแต่ขออยู่ฝั่งซิตี้ดีกว่าครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงคุณภาพของลีกเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เหนือกว่าฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ทุกช่องทางครับ แถมการเจอกันของคู่นี้ สาม ครั้งหลังสุดเนี่ยนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเป็นฝ่ายชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ทั้ง สาม นัดแล้วยังเป็นการชนะด้วยสกอร์ห่างตั้งแต่ สาม ลูกขึ้นไปทุกนัดครับ ส่วนตัวก็เลยมองว่าเกมนี้ถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะบุกไปเยือนฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์แต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ไม่ยากครับ สอง เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสามเมื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากภาพรวมแล้วก็น่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วข้อมูลจาก เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะชนะเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์โอกาสชนะแค่ สองเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์สูงครับ ดังนั้นขอฟันฉับไปกันครับว่าไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าเยอะครับผม และเราจะปิดท้ายกันที่เกมระหว่างพอร์ตเวลสโมสรจากลีกวันจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้เตะกันเวลาตีสองครับ โดยผลงานในศึกลีกวันของพอร์ตเวลเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ สิบเก้า ครับ แข่ง เก้า นัดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ ห้า นัดเก็บไป แปด คะแนน ส่วนอาร์เซนอลผลงานในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงครับ แข่ง ห้า นัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดเก็บไป สิบ คะแนนครับ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังรวมรายการเนี่ยพอร์ตเวลชนะ ห้า นัดเสมอ หนึ่ง นัดแพ้ไป สี่ นัด นัดล่าสุดพอร์ตเวลเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะแมนฟิลด์ทาวน์ได้ สองประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดหลังสุดเนี่ยพอร์ตเวลทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สี่ นัดครับ ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอล สิบ นัดหลังรวมรายการเนี่ยชนะ หก นัดแพ้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด ก็คือเกมล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมลีก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับ ส่วนผลประกอบการทางธุรกิจ สิบ นัดที่ว่าเนี่ยปืนใหญ่ทำกำไรไป หก นัดขาดทุน สี่ นัดครับ เงื่อนไขทางธุรกิจเกมนี้ให้อาร์เซนอลทีมเยือนต่อ สองจุดห้า ครับ ขณะที่สกอร์สูงตั้งไว้ที่ สามจุดห้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นสนนราคาที่ค่อนข้างสูง แต่ขออยู่ฝั่งปืนใหญ่ดีกว่าครับ เพราะถ้าเทียบเคียงจากผลงานที่ผ่านมาเนี่ยพอร์ตเวลฤดูกาลนี้ฟอร์มไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นัก ในลีกเนี่ยแข่งมา เก้า นัดเพิ่งชนะแค่ สอง นัดเท่านั้นครับ และถ้าเทียบเคียงคุณภาพของทีมศักยภาพของตัวผู้เล่นรวมถึงคุณภาพของลีกเนี่ยอาร์เซนอลเหนือกว่าพอร์ตเวลเยอะครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้ปืนใหญ่จะบุกไปเยือนถิ่นพอร์ตเวลแต่เชื่อว่าพวกเขาน่าจะเอาชนะเจ้าบ้านได้ไม่ยากครับ สอง เม็ดน่าจะมาลุ้นเม็ดสามเมื่อทำกำไรน่าจะสบายใจกว่า ส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยถ้าดูจากผลงานที่ผ่านมาน่าลุ้นให้ไปสูงอยู่เหมือนกัน แล้วคู่นี้ เอ ไอ ว่ายังไงเกมนี้ เอ ไอ ให้อาร์เซนอลชนะพอร์ตเวล สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามหนึ่ง ครับ เอ ไอ บอกว่าโอกาสที่อาร์เซนอลจะชนะเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพอร์ตเวลโอกาสชนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ และโอกาสเสมอกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งแอดมินก็เห็นพ้องต้องกันกับ เอ ไอ ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและสกอร์ครับแต่มองว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะพอร์ตเวลด้วยสกอร์ห่างมากกว่านี้นิดนึงดังนั้นขอฟันฉับแล้วกันครับว่าไปปืนใหญ่สบายใจกว่าครับผม และก่อนจะปิดคลิปนี้มาสรุปกันอีกสักทีว่าเมื่อกี้ให้ทีมไหนอะไรยังไงกันไปบ้างนะครับคู่แรกก็ไปบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สกอร์สูงครับคู่ที่สองไปสตรวมกราสที่สกอร์สูงคู่ที่สามให้อยู่เรอัลเบติสที่สกอร์สูงคู่ที่สี่เนี่ยให้ไปโรม่าที่สกอร์ต่ำครับคู่ที่ห้าอยู่สเปอร์ที่สกอร์สูงคู่ที่หกให้ไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สกอร์สูงและคู่สุดท้ายไปอาร์เซนอลที่สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งครับผม และขอฝากขอย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเนี่ยเป็นเพียงการเอาข้อมูลและสถิติต่างๆมาพิจารณาเพื่อหาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆรับชมรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่ไหนตรงใจก็จัดขัดใจก็สวนตามอัธยาศัยได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ